สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
หมอดูชื่อดังเตือนแล้วนะ ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี หมอนิดทวีกูลกิจ หมอดูชื่อดังได้โพสต์ข้อความระบุว่า ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐกิจว่าแย่แล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรงขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี เพราะเศรษฐกิจจะดิ่งเหวลึกหนักกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสียอีก บริษัทโรงงานนักธุรกิจห้างร้านต่างๆจะร้องโอดโอยไปตามๆกัน บริษัทโรงงานบางแห่งถ้าไม่ปิดกิจการก็คงจะต้องลดจำนวนพนักงานลง อาชีพที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือร้านทอง ร้านจิวเวลรี่ และสินค้าฟุ่มเฟือยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธนาคารยังต้องตามยึดรถยึดบ้านหรือคอนโดอีกจำนวนมาก คนจะตกงานกันอีกจำนวนไม่น้อย คนจบใหม่ก็หางานทำยาก เชื่อว่ามีคนจำนวนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้รับผลกระทบกับเศรษฐกิจในรอบนี้ และอีก ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มีฐานะปานกลางก็ยังไม่เดือดร้อน นอกนั้นโคม่าอาการน่าเป็นห่วง เหมือนไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต เงินเฟ้อเงินฝืดจะรุนแรงมากขึ้น ขอให้ระมัดระวังกันให้มากๆ ยิ่งถ้าผู้นำประเทศไปกู้เงินมาแจกชาวบ้าน ที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป หัวละ หนึ่งหมื่น บาท อนาคตอันใกล้นี้ประเทศไทยน่าเป็นห่วง เกรงว่าหนี้ประเทศจะเพิ่มสูงขึ้น หนี้ครัวเรือนก็จะเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน เศรษฐกิจจะฟุบยาวไปอย่างน้อย สองถึงสาม ปี รวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย ประเทศไทยฝากอนาคตไว้กับการท่องเที่ยวเป็นหลัก เพราะฉะนั้น เชื่อว่าเกี่ยวกับการท่องเที่ยวยังไปได้ดีกว่าธุรกิจด้านอื่นๆ คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยโหรบุษรินทร์ปัทมาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจดีขึ้นตั้งแต่วันเกิดดวงเมือง คือ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดีจะจรเข้าในเรือนกระดุมพระ ทำให้การเงินดีขึ้น ลาภผลก็ดีขึ้น สินค้าพวกเกษตรกรรมจะขายออกได้ดี และขายได้ราคา ที่สำคัญที่สุดธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การซื้อขายที่ดิน ปลูกบ้านขายก็จะได้ราคา อาจารย์บุษรินทร์ระบุ ทั้งยังอธิบายให้ฟังอีกว่าการที่ดวงการเงินของดวงเมืองคล่องตัวเพราะดาวพฤหัสบดีจรเข้าราศีพฤษภและมีดาวเสาร์เข้าลาภะอีกทำให้เสริมกันสองด้านการเงินประเทศจะเจริญขึ้น รัฐบาลได้รับประโยชน์เหมือนกับว่าที่หวังจะทุ่มเงินลงไปนั้น เงินมันฟู อยู่ก่อนแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงแทบไม่ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษเลย โหรบุษรินทร์กล่าวอีกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงเมืองมีความหวังเรื่องของเงิน อะไรๆก็จะดีไปหมดฐานะการเงินจะดีขึ้น การเก็บเกี่ยวใช้สอย การเก็บเงินรวบรวมเงินเศรษฐกิจจะดีทุกด้านภาคธุรกิจจากสูงจนหาต่ำ จะดีไปหมด ได้เงินเข้าสองทางจากดาวพฤหัสเข้าเรือนกระดุมพระที่ราศีพฤษภและดาวเสาร์ที่มาจ่อในเรือนลาภะคือราศีกุมอีกทาง หมอลักษณ์ฟันธงชี้ทักษิณกลับไทยมาหาที่ตายน่ากลัวใครดูดวงให้กลับมา ทำนายดวงชะตาราศีต่างๆเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับหมอดูชื่อดังหมอลักษณ์ราชสีห์หรือหมอลักษณ์ฟันธงล่าสุดได้ทำคลิปทำนายดวงชะตาลัคนาราศีครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเดือนสิงหาคมถึงธันวาคมซึ่งหมอลักษณ์ได้เผยว่าดวงชะตาของคนดังที่เกิดราศีนี้ที่น่าจับตามองก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรหลังมีข่าวทักษิณกลับเมืองไทยก็ได้มีการตัดต่อคลิปดังกล่าวไปทั่วโซเชียลมีใจความว่า มีดวงใหญ่ที่เป็นคนสาธารณะที่เขารู้กันทั่วว่าท่านอดีตนายกทักษิณเกิดราศีกันมันมีเหตุเพศภัยแล้วจะเดินมาหาจุดความตายตามดวงเกณฑ์ตามดวงชะตา ในดวงมีเหตุที่ดาวพฤหัสบดีจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตาคุณทักษิณก็อยู่ราศีนี้ที่พูดมิใช่หมายว่าเอาเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องแต่มันมีประเด็นให้ได้เห็นให้ได้ชี้ให้ได้เข้าใจว่าคนที่เป็นโหรและมีความเป็นธรรมมีหลักวิชาการ จะต้องรู้ว่าในเวลานี้ชาวลัคนาราศีกันจะมีภัยจากงานเดิมจากที่อยู่เดิมหมายถึงแหล่งเกิดกำเนิดในตนแปลว่าคนที่เกิดราศีกันถ้าวันนี้นั้นไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี ถ้าเกิดกลับมาอยู่ในเมืองในประเทศไทยเข้าจุดตายน่าเป็นห่วงน่ากลัว ผมไม่รู้ว่าใครดูดวงให้ท่านอดีตนายกให้กลับมาหาที่ตายเพราะโอ้โห พันธุมรณะ โหรหญิงยิ่งใหญ่อย่างพี่ฟองสนานกับผมเห็นตรงกันว่า จรเป็นมรณะตั้งแต่ปีนี้ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าเป็นคราวเคราะห์ที่เรียกว่าพินทุบาท เรียกว่าร้อนนิรันดร์ ร้อนดุจไฟนรกโลกันเผาไหม้ เข้าเกณฑ์ดังที่ว่าห่างไกลและพลัดพรากจากคนรัก สูญเสียบ้านทรัพย์สิน สูญเสียอิสรภาพไปไกลเสียพ้นเคราะห์ พ้นทุกข์ไปไกลเสียก็ดีแล้ว คิดกลับมามีภัย อาจารย์โอเล่ผ่าดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่มีราศีสุดปังดังนี้และเรื่องเตือน เข้าสู่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างเป็นทางการ กับ หนึ่ง มิถุนายนที่สากลน่าจะพูดถึงในเรื่องของความหลากหลาย ความเท่าเทียม หรือ Pride Month อาจารย์โอเล่ยานสัมผัส อีกหนึ่งพิธีกรประจำรายการความเชื่อ ความศรัทธาชื่อดังทาง YouTube ก็ออกมาเปิดคำทำนายให้ได้ทราบกันแล้ว มีทั้งเรื่องที่ดีและเตือนให้ระวัง ชี้ไปที่เหล่าราศีต่อไปนี้ อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสได้ออกมาไลฟ์สดเมื่อ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งเนื้อหาบางส่วนบางตอนของอาจารย์โอเล่กล่าวว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครึ่งปีหลังอย่างที่บอก ต้นร้ายปลายดี ปีนี้มังกรดุ มังกรกินคนอย่างที่ผมเกริ่นนำมานานแล้ว ปีนี้น่ะต้นร้ายปลายดี ตอนนี้อยู่ในช่วงเดือนเจ็ดไทย ผ่านพ้นมาด้วยดี แต่หากลองสังเกตดีๆ มีการสูญเสียคนรอบข้าง คนตายเยอะจริงๆปีนี้ คนล้มหายตายจากเยอะ คนที่สนิทชิดเชื้อ ตั้งแต่เมษายนเป็นต้นมา เกี่ยวกับดาวพฤหัสบดี การเข้าสู่วันเกิดของกรุงรัตนโกสินทร์ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เป็นนิมิตหมายของการปรับตัว ก้าวผ่านความเจริญเติบโตทางด้านของจิตใจ ต้องหันกลับมาย้อนมามองส่องตัวเองใหม่ สำรวมระวังให้จงดี จงมาก ชีวิตปัจจุบันจะอยู่ด้วยความสงบก็จริงแต่อย่าประมาท อยากจะบอกว่าครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความเจริญงอกงามบังเกิดขึ้นกับราศีหลายๆราศี ราศีมังกรอันนี้ก็ดี ราศีมังกรเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน อย่างที่จะมีเซอร์ไพรส์มาอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อน ต้องขอแสดงความยินดีกับราศีมังกร ราศีเมษ ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันพูดง่ายๆ ดีที่สุดเลย เกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้าย การ เลื่อนขั้น การเลื่อนตำแหน่ง เงินทอง หน้าที่การงาน ราศีสิงห์ ราศีพฤษภ ตรงนี้น่ะจะต้องสำรวจ สำรวมตัวเองเหมือนกัน โดยเฉพาะพฤษภ เปลี่ยนถ่าย การเจริญเติบโต ฉะนั้นต้องซ่อมแซม ต้องย้อนมองส่องตนทุกวินาที ยังต้องขัดเกลากิเลส ฝากด้วยในเรื่องของการเปลี่ยนผ่าน ก่อนเข้าสู่การเปลี่ยนผ่าน ต้องละทิ้งสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เคยละเลย เรานั้นต้องรู้จักเปลี่ยนแปลง พัฒนานิสัยตัวเอง จะได้ก้าวผ่านไปด้วยกัน